Ning Storytelling วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงความฉลาด เก้า แบบนะคะ มาฟังกันในคลิปนี้เลยว่าใครเป็นแบบไหนกันบ้าง สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอต้อนรับอัจฉริยะทุกคนนะคะ เข้าสู่ Ning Storytelling ในคลิปนี้นะคะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ หัวข้อนี้นะคะจะมาพูดถึงความฉลาด เก้า แบบนะคะ ซึ่งซ่อนอยู่ในตัวเราแต่ละแบบนะคะ บางคนก็อาจจะมีหลายๆแบบปะปนกันนะคะ เป็นศักยภาพแฝงหรือว่าเป็นอัจฉริยะแฝงที่ซ่อนอยู่ในตัวเพื่อนๆหลายคน แต่เพื่อนๆก็เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยไม่เก่งอะไรเลยนะคะ หรือว่าเป็นคนแบบเฉยๆ เป็นคนไม่มีความสามารถโดดเด่นอะไรนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วทุกคนนะคะ มีอัจฉริยภาพอย่างใดอย่างหนึ่ง มากกว่าหนึ่งอย่างก็มีนะคะ ที่ซ่อนภายในตัวเรานะคะ เรียกว่าศักยภาพแฝงนะคะ รอการค้นพบ หรือว่าบางทีเราอาจจะค้นพบมันแล้วนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อไปนะคะ ว่าศักยภาพเนี่ย เก้าแบบแต่ละแบบเนี่ยเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องพูดให้เพื่อนๆนะคะ เข้าใจธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะว่าธรรมชาติเนี่ยไม่ได้สร้างมนุษย์ให้มาเพื่อที่จะเป็นคนที่เหมือนเหมือนกันนะคะ ดังนั้นทุกคนแต่ละคนเนี่ย จึงเป็นคนที่แตกต่างกันเนี่ย อันเนี้ยคือคอนเซปต์ของธรรมชาติเนี่ยจึงถูกต้องแล้วนะคะ ดังนั้นธรรมชาติก็เลยส่งความเป็นอัจฉริยภาพของแต่ละคนเนี่ยหรือว่าความสนใจมาให้แต่ละคนเนี่ยมาแบบไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นการที่เราไม่ได้เป็นคนฉลาดในความหมายของเรานะคะ บางคนอาจจะเห็นเพื่อนเรียนเก่ง เล่นกีฬาเก่ง หรือว่าว่ายน้ำเก่ง หรือว่าพูดเก่ง สาวๆอาจจะมากรี๊ด หรือว่าเอออาจจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์โดดเด่นแบบหน้าตาแบบ ร้องเล่นเต้นเต้นรำเก่งอะไรเงี้ย แต่ว่าพอกลับมาดูที่ตัวเองเราแล้วเนี่ย ไม่ได้โดดเด่นอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองอ่ะไม่ได้ฉลาดเหมือนคนอื่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเด็กบางคนอาจจะเป็นคนเรียนไม่เก่ง เป็นคนเรียนหลังห้องเลยนะคะ แต่ว่าเข้ากับเพื่อนได้ดี มีมนุษยสัมพันธ์ดีอะไรเงี้ยนะคะ หรือบางคนเนี่ยแม้กระทั่งถ้าจะเกิดว่าเจ้าเกรดมาวัดกันเนี่ย เกรดมันก็เป็นการทดสอบแค่ระยะเวลาหนึ่งชั่วคราว หรือว่าณสถานที่ใดที่หนึ่งนะคะ มันก็ไม่ได้วัดหรอกว่าการที่เกรดสูงหรือเกรดต่ำเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดหรือว่าเป็นคนที่เรียนเก่งหรือเปล่านะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะคลิปนี้ก็เลยอยากจะมาให้ how to หรือว่าให้แรงบันดาลใจเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับ เรื่องของอัจฉริยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเพื่อนๆทุกคนนะคะ กับวลีทางภาษาอังกฤษวลีหนึ่งนะคะ ที่บอกว่า we are all smart somehow เป็นวลีที่เป็น motivation เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับ คนที่คิดว่าตัวเองไม่ได้เก่งหรือว่าไม่ได้มีความฉลาดอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ อยากบอกว่าทุกคนนะคะมีความเก่งในตัวของตัวเอง เพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสที่จะนำศักยภาพนั้นมาเปล่งประกายให้กับสังคมหรือผู้คนได้รับรู้เท่านั้นนะคะ แต่สำหรับใครที่ มีโอกาสที่ดีนะคะ ได้นำศักยภาพออกมาใช้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีแล้วแหละ แต่สำหรับบางคนที่เกิดยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร หรือยังไม่ได้โดดเด่นอะไรนะคะ วันนี้จะมาฟังกันว่า เก้า แบบเนี่ยเรามีอะไรที่ซ่อนอยู่ในตัวเราและเป็นแบบไหน เพื่อที่เราจะมาร่วมค้นหาอัจฉริยภาพแฝงหรือว่าศักยภาพแฝงไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วนำมันมาแปลงเป็นสิ่งที่เรียกว่าเงิน หรือว่าอาจจะเอามาสร้างเป็นธุรกิจได้ หรือว่าหาโอกาสต่อยอดนะคะ ด้านความสามารถอื่นๆนะคะ เพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากอัจฉริยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลยก็คือแบบที่หนึ่งนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า naturalist นะคะ ก็คือความฉลาดทางธรรมชาตินั่นเองค่ะ คำถามก็คือว่าอะไรคือความฉลาดทางธรรมชาตินะคะ ความฉลาดทางธรรมชาติก็คือคนที่มีความฉลาดหรือว่ามีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติเป็นพิเศษนะคะ เขาก็จะชอบพวกต้นไม้ใบหญ้าพวกสัตว์พวกพืชทุกชนิดนะคะ แล้วก็จะมีความสามารถในการที่จะเข้าใจ แล้วก็จัดการมันได้ดีนะคะ จะเข้าใจสัตว์ เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจสิ่งแวดล้อม เข้าใจแม้กระทั่งต้นไม้นะคะ อ่า อ่า ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีเพื่อนของเราบางคนนะคะ ที่อาจจะนิสัยแปลกๆ บางทีก็ชอบไปคุยกับต้นไม้นะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าต้นไม้เป็นเพื่อนเขานะคะ บางทีก็อาจจะชอบเลี้ยงสัตว์เป็นพ่อแมวแม่แมวนะคะ อันนี้ก็เขาเรียกคนที่มีลักษณะความฉลาดแบบนี้ว่า nature smart นะคะ ก็คือหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเจอกันใช่ไหมคะ สำหรับเพื่อนๆที่มือเย็นเนาะ ปลูกอะไรก็ขึ้นหมดนะคะ ปลูกต้นไม้ไม่เคยมีตายเลย แล้วก็เป็นคนที่สนใจชอบท่องเที่ยวเกี่ยวกับแนวธรรมชาติ ชอบปีนเขา ชอบแคมปิ้ง แล้วก็สนใจที่จะอ่านที่จะศึกษาเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ รู้ไหมคะว่าพูดมาถึงตอนนี้แล้วคนที่สนใจเรื่องเหล่านี้ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มีความฉลาดประเภท Nature Smart นะคะ จงหยิบเอาความฉลาดแล้วก็ความชอบของคุณเนี่ยมาแปลงเป็นสิ่งที่จะสร้างเงินหรือสร้างเป็นธุรกิจก็ได้เลยนะคะ ในอนาคตอันนี้เดี๋ยวก็ต้องศึกษากันต่อไปว่าชอบแบบไหนกันนะคะ ไปนะคะ อัจฉริยภาพแบบที่สองที่เรียกว่า Sound Smart นะคะ คนที่มีอัจฉริยภาพด้านเสียง คนที่มีพรสวรรค์หรือว่าอัจฉริยภาพแฝงเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีความสามารถเรื่องเสียงแล้วก็โน้ตดนตรีนะคะ พอเขาฟังเสียงเนี่ยเขาจะสามารถบอกได้เลยว่าเป็นเสียงของอะไรนะคะ หรือว่าโน้ตตัวไหนเพียงแค่ได้ยินเสียงแวบเดียวนะคะ ก็สามารถบอกได้ถูกว่าเป็นโน้ตของอะไรนะคะ แล้วก็มีความสามารถในการสร้างเสียงออกแบบ sound นะคะ แล้วก็ดีไซน์ออกแบบทำนองให้สามารถออกมา แล้วก็โดยที่เขาจะมี sense นะคะ ว่าการที่เขาจะ mix เสียงอย่างหนึ่งเข้ากับอย่างหนึ่งที่สามารถเชื่อมโยงกันได้ และแบบไหนจะออกมาได้ดี แล้วก็ลงตัวที่สุดนะคะ โดยคนที่มีความฉลาดด้านเสียงเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นดนตรีได้เลยก็ได้นะคะ เพียงแค่มีความสามารถหรือมีพรสวรรค์แฝงอยู่ในการที่จะเข้าใจเสียงนะคะ หรือว่า สามารถที่จะมิกเสียงได้ออกมาได้น่าฟังและลงตัวนะคะ ก็เรียกว่าคนที่มีความฉลาดแบบ Sound Smart ได้เช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะก็คืออัจฉริยภาพหรือว่าความฉลาดแบบที่สามนะคะ ที่เรียกว่า number หรือว่า reasoning smart นะคะ ก็คือคนที่เก่งเรื่องตัวเลขนะคะ เก่งเรื่องการคิดเลข หรือคนที่ฉลาดทางปัญญาในเรื่องของความคิดนะคะ หรือบางคนก็อาจจะบ่งบอกนะคะว่าฉลาดในด้านนี้เนื่องจากว่าเป็นคนที่มีความจำดี เป็นคนที่มีความสามารถในการใช้เหตุผล การคำนวณ แล้วก็การเชื่อมโยงต่างๆนะคะ ถือว่าเป็นศักยภาพที่ แต่ละคนเนี่ยมีติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะคะ ซึ่งเขาบอกว่านะคะความฉลาดด้านนี้มาจากการกำหนดจากพันธุกรรมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักคณิตศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ นักวิศวกรหรือว่าฟิสิกส์นะคะ แต่นิ้งอ่ะก็คิดว่าความฉลาดทุกความฉลาดมันสามารถฝึกฝนได้นะคะ แต่ก็อยู่ที่ความชอบหรือความตั้งใจของคนคนนั้นที่อยากจะฝึกฝนหรือไม่นะคะ บางทีการฝึกเป็นคนมีเหตุผลเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดมาแล้วเป็นคนมีเหตุผลเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเวลาเราเจออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์สิ่งของนะคะ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีความฉลาดทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ให้เหตุผลกับมันนะคะ ซึ่งการให้เหตุผลเนี่ยเราจะให้เหตุผลว่ายังไงก็ได้นะคะ ก็เป็นวิธีการฝึกให้มีความฉลาดด้านนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงอัจฉริยภาพหรือว่าความฉลาดแบบที่สี่นะคะ ก็คือคนที่มีความฉลาดเรื่องของการใช้ชีวิตหรือว่า Life Smart นั่นเองนะคะ คนที่มีอัจฉริยภาพหรือว่าความฉลาดด้านนี้นะคะ ก็คือคนที่ มีสติปัญญานะคะ แล้วก็ใช้ใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดนะคะ ไอ้ที่ไอ้ที่คำว่าใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดตามตามความฉลาดด้านนี้นะคะ หมายความว่าคนที่รู้จักใช้ชีวิตให้วุ่นวายน้อยที่สุดนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นคนที่มีความฉลาดที่ได้มาจากประสบการณ์ด้วยนะคะ เพราะว่าเอ่อหลายๆครั้งนะคะ เราจะเห็นเพื่อนที่ชอบ ตั้งคำถามนะคะกับชีวิตนะว่าเราเกิดมาทำไม เรามีเป้าหมายในชีวิตอะไร แล้วก็เราจะใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไรนะคะ แนวแนวนักพูด สร้างแรงบันดาลใจก็ว่าได้นะคะ หรือว่าเขาจะชอบศึกษาเกี่ยวกับจิตวิทยานะคะ ความคิดของมนุษย์ อารมณ์ของมนุษย์นะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ชอบตั้งคำถามเชิงลึกนะคะ หรือว่าศึกษาเกี่ยวกับเรื่องปรัชญา หรือว่าจะคิดแบบเกี่ยวกับเรื่องปรัชญาของการใช้ชีวิตนะคะ ว่าอะไรคือความหมายของชีวิต เราจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรนะคะ จะเห็นว่าคนที่ตั้งคำถามเหล่านี้นะคะ แสดงว่าเขาเป็นคนที่ life smart นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ฉลาดในการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ อัจฉริยภาพแบบที่ห้า หรือว่าความฉลาดแบบที่ห้า ที่เรียกว่า people smart นะคะ ก็คือหมายความว่าคนที่มีความฉลาดเกี่ยวกับคนนั่นเองค่ะคำถามที่ว่าแล้วอะไรคือคนที่มีความฉลาดเกี่ยวกับคนนะคะคำตอบก็คือคนที่มีความฉลาดประเภทนี้นะคะจะเป็นคนที่สามารถเข้าหาคนได้ทุกเพศทุกวัยและก็ทุกสถานการณ์นะคะโดยที่ไม่มีความขัดแย้งหรือว่าไม่มีความทะเลาะเบาะแว้งกับคนเลยนะคะให้เราลองนึกหรือว่าจินตนาการถึงเพื่อนเราคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะที่อาจจะเรียนไม่ได้เก่งนะแต่ว่าเขาอะสามารถเข้าได้กับคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะเวลาเจอคนเยอะๆหรือว่าเจอคนใหม่ๆเขาก็จะไม่มีความตื่นตระหนกตื่นกลัวนะคะแล้วก็ไม่กลัวการพบเจอคนใหม่ๆนะคะไม่ไม่รู้สึกว่าการเจอคนใหม่เนี่ยเป็นเป็นเรื่องความไม่ปลอดภัยหรือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่แบบว่าเอ่อรู้สึกว่าทำให้เขาต้องประหม่านะคะเขากลับที่จะชอบที่จะเจอคนใหม่ๆเจอ energy คนใหม่ๆชอบศึกษาคนใหม่ๆแล้วก็ชอบเข้าใจผู้คนนะคะแล้วก็ ไม่ไม่ใช่แค่ชอบนะคะเขายังสามารถที่จะ สร้างความสัมพันธ์หรือว่าเข้าหาคนอื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็มักจะได้เพื่อนใหม่เร็วมากนะคะเรียกว่าทักษะในการสร้างเพื่อนหรือว่า make friend นะคะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งศัพท์ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า interpersonal นะคะก็คือการความฉลาดเกี่ยวกับคนนั่นเอง ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงอัจฉริยภาพหรือว่าความฉลาดแบบที่หกนะคะก็คือ self smart นะคะก็คือคนที่มีความฉลาดเกี่ยวกับตัวเองหรือว่าคนที่มีความสามารถในการเข้าใจตัวเองนะคะ คำถามก็คือว่าแล้วใครหรือว่าลักษณะของคนที่มีความฉลาดหรือว่าอัจฉริยภาพแบบเข้าใจตนเองเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะคำตอบก็คือคนที่มีความฉลาดด้านนี้นะคะหรือว่ามีอัจฉริยภาพด้านนี้ก็คือคนที่สามารถที่จะเข้าใจตนเองเป็นอย่างดีหรือว่าตระหนักรู้เกี่ยวกับตัวเองเป็นอย่างดีนะคะว่าตัวเองเนี่ยมีความต้องการอะไรแล้วที่สำคัญนะคะคนที่มีความฉลาดลักษณะนี้คือเขาจะมีความสามารถรู้ทันอารมณ์ของตัวเองนะคะว่าตอนนี้ขณะนี้ตัวเองรู้สึกยังไงนะคะหรือว่าบางทีก็รู้ว่าตัวเองชอบตัวเองไม่ชอบหรือว่าเกลียดอะไรเป็นพิเศษนะคะและคนที่มีความฉลาดในตนเองเนี่ยเวลาเขามีความเครียดนะคะหรือว่ามีความไม่สบายใจเขาก็จะสามารถมีวิธีการหรือว่ามีแนวคิดหรือว่า ในกุศโลบายใดๆนะคะในการที่จะจัดการความเครียดด้วยตัวเขาเองนะคะ และขณะเดียวกันนะคะเมื่อเวลาที่เขามีความสุขเนี่ยเขาก็สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้สึกสุขของเขานะคะออกไปให้คนอื่นได้รับรู้ด้วยเช่นกันนะคะเราลองนึกถึงหรือว่าจินตนาการถึงเพื่อนที่มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะมีอะไรก็พูดเสมอแล้วก็ มันจะชอบพูดความรู้สึกของมันออกมานะคะว่าณขณะนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงเราแทบไม่เคยสงสัยเลยนะคะว่าตอนนั้นนะเพื่อนคนนี้มันคิดอะไรอยู่บางคนอาจจะบอกว่าเพื่อนคนนี้ตรงไปตรงมาหรือเปล่านะคะแท้แท้จริงแล้วนะ ถ้าเขาตรงไปตรงมาแบบสุภาพแล้วก็เขาพูดเกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดของเขาเองในตอนนั้นนะคะแปลว่าคนคนนี้มีความอัจฉริยภาพทางด้านเข้าใจ ตัวเองหรือว่าเข้าใจความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็มีความสามารถที่จะถ่ายทอดออกมาให้คนอื่นเข้าใจความรู้สึกของตัวเองได้ด้วยเช่นกัน
ไปนะคะ
เราจะมาพูดถึงอัจฉริยภาพแบบที่เจ็ดนะคะ หรือว่าคนที่ฉลาดในการใช้ร่างกายหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า body smart นั่นเองนะคะ แล้วคำถามต่อไปก็คือคนที่มีความฉลาดหรืออัจฉริยภาพทางด้านใช้ร่างกายเนี่ยเขามีลักษณะยังไงนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าคนที่ฉลาดด้านนี้นะจะเป็นคนที่มีความสามารถในการใช้ร่างกายได้เหมือนกับรู้จักร่างกายของตัวเขาเป็นอย่างดีนะคะ เราลองนึกถึงใครก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่เราอาจจะนึกถึงได้ง่ายๆ ก็คือพวกนักเต้นเท้าไฟ หรือว่าคนที่ body movement เก่งๆนะคะ หรือว่าเป็นที่คนที่เป็นนักเต้นนะคะ หรือว่านักโพสท่า หรือว่านางแบบ หรือว่าอาจจะเป็นนางงามนะคะ ที่เขามีความสามารถในการจัดการส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยมและเป็นอย่างดีนะคะ แค่โพสซ้ายขวาเนี่ยก็ออกมาถ่ายภาพออกมาแล้วดูดี ดูสวย ดูเป็นคนบุคลิกดีนะคะ โดยที่หน้าตาเนี่ยก็อาจจะดีส่วนหนึ่งนะคะ ก็อาจจะมีการดูแลตัวเอง แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เวลาเขาโพสท่าหรือว่าถ่ายรูปเนี่ย เขาจะรู้มุมของตัวเองนะคะ ว่าจะต้อง present มุมไหนให้ออกมาดูดีดูน่ารักนะคะ มันก็ไม่ใช่เพียงแค่การเต้นเก่งเท่านั้นนะ มันยังหมายถึงว่าการที่เขาแสดงออกต่อคนอื่น แล้วเขาวางบุคลิกของตัวเองได้เหมาะสมจัดท่าทางตัวเองให้ดูดีดูสง่างามมอง แล้วก็เหมือนเป็นคนที่น่าเข้าหามีความดึงดูดทางด้านร่างกาย น่าที่จะเข้าไปคุยด้วย น่ามองนะคะ เราก็จะเห็นว่าเพื่อนของคนที่เพื่อนของเรานะคะ ที่มีความฉลาดทางด้านนี้ก็มักจะได้เล่นละครเวทีบ่อยๆ ได้เป็นนักแสดงของห้อง ได้ออกไปพูดหน้าชั้น ได้ออกไปแสดงออกในที่สาธารณชนนะคะ ด้วยความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เข้ากิจกรรมแบบนักเต้นของโรงเรียนอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นคนที่แสดงออกทางด้านร่างกายได้อย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีความเขินอายเลยนะคะ เราจะพบกลุ่มคนที่มีความฉลาดหรืออัจฉริยะทางด้านดังนี้ก็คือพวกนักแสดงนางแบบนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นคนที่มีความอัจฉริยะทางด้านของ body movement เนาะ ใช้ร่างกายได้เก่งมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ทางด้านร่างกายมากๆเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ อัจฉริยภาพแบบที่แปดนะคะ ก็คือคนที่มีความฉลาดเรื่องการฉลาดพูดนะคะ หรือว่า linguistic นะคะ หรือว่าอีกนัยยะหนึ่งนะคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า word smart นะคะ ลักษณะของคนที่มีความฉลาดทางด้านคำพูดนั่นเองค่ะ คำถามก็คือว่าคนที่มีความฉลาดทางด้านการใช้คำพูดเนี่ย มีลักษณะแบบไหนกันนะคะ ตอบก็คือ คือเขาจะเป็นคนที่มีความสามารถในการใช้คำพูดหรือว่าเขียนออกมาได้อย่างดีกว่าคนทั่วไปนะคะ เนื่องจากว่าเขาเหล่านี้นี่มีคลังคำศัพท์เยอะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าใจ ที่จะหยิบคำศัพท์นั้นมาใช้ได้อย่างมีความเป็นมืออาชีพนะคะคำว่ามีความเป็นมืออาชีพในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่า มีคลังคำศัพท์เยอะแล้วสามารถที่จะนำคำศัพท์เนี่ยมา mix กันนะคะออกมาแต่งเป็นประโยคแล้วประโยคมันคมแล้วทำให้คำพูดที่พูดออกมาเนี่ยเรียบเรียงออกมาแล้วมันดูสละสลวยนะคะเมื่อเวลาพูดเนี่ยก็จะพูดได้น่าฟังสรุปความก็สรุปความได้ดีเนื่องจากว่าเขารู้จักที่จะใช้คำศัพท์ของเขานะคะมาเรียบเรียงถ่ายทอดออกเป็นภาษาพูดนะคะหรือว่าเขียนก็จะเขียนได้ดีเช่นกันนะคะ ลักษณะของคนประมาณนี้ก็คือประมาณว่าพูดแล้วคนอื่นก็สามารถที่จะเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดได้นะคะรวมไปถึงการพูดให้กำลังใจคนอื่นได้ดีนะคะตรงนี้เกิดจากเซนส์ว่าคนอื่นเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะคะแล้วก็ เป็นคนที่สามารถพูดนะคะให้คนอื่นสบายใจได้ด้วยเช่นกันนะคะให้นึกถึงเพื่อนของเราที่เป็นเพื่อนที่อาจจะพูดเก่งเรารู้สึกว่าคนนี้พูดแล้วเราอยากฟังเพราะว่าหนึ่งเราอาจจะสบายใจหรือว่าพูดแล้ว เราเข้าใจความหมายของเนื้อหาที่เขาจะสื่อสารหรือบางคนก็อาจจะสามารถที่จะพูดเรื่องยากให้สามารถเข้าใจได้ง่ายๆนะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะเป็นคนที่พูดจาสุภาพอ่อนหวานพูดจาดีแล้วก็มีสาระประโยชน์เวลาเขาพูดนะคะอีกในหนึ่งก็คือคนที่สามารถพูดถนอมน้ำใจคนฟังแล้วก็ทำให้คนฟังมีความสุขได้เวลาที่เขาพูดหรืออีกในนัยยะหนึ่งนะคะคนที่มีความฉลาดด้านนี้ก็คือเป็นคนที่รู้จักใช้คำพูดให้เหมาะกับคนและก็ให้เหมาะกับเวลาและสถานการณ์นั่นเองนะคะ และสุดท้ายนะคะเราจะพูดถึงอัจฉริยภาพแบบที่เก้านะคะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Picture Smart นะคะก็คือคนที่มีความฉลาดทางด้านของภาพนะคะคือคนที่มีความฉลาดทางด้านของภาพหรือว่า Picture Smart นี่เป็นคนที่นิ้งอิจฉามากเลยนะคะก็คือคนที่มีความสามารถวาดภาพในใจได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความฉลาดในการอ่านกราฟแผนภูมิแผนที่แล้วก็ ดูเรื่องของเส้นทางได้ดีกว่าคนทั่วไปนะคะเพราะว่าความฉลาดในเรื่องของการวาดภาพเนี่ยมันสัมพันธ์กับการจินตนาการเป็นภาพนะคะนิ้งก็อยากเป็นคนที่จินตนาการเก่งเนาะอยากเป็นคนที่มีภาพในหัวเหมือนกันนะคะถ้าใครที่เป็นคนที่มีความฉลาดทางด้านนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นคนที่น่าอิจฉาคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะเราจะสังเกตเห็นเพื่อนของเราที่บางคนอาจจะไม่เคยหลงลืมแผนที่เลยนะคะแล้วก็บางคนก็เป็นคนที่ไม่เคยหลงทางเลยเป็นคนที่จำสีจำภาพแล้วก็จำเส้นทางได้แม่นยำนะคะรวมถึงเพื่อนของเราที่มีความสามารถพิเศษที่สามารถที่จะฟังเรื่องใดก็ตามนะคะแล้วสามารถคิดเป็นภาพหรือนำเรื่องที่ฟังนะคะที่เป็นข้อมูลที่เป็นคำพูดเนี่ยนำมาวาดเป็นภาพในสมองได้เก่งนะคะแล้วก็คนพวกนี้คือก็จะเป็นคนที่มีความสามารถในการใช้พื้นที่ในการคาดคะเนสิ่งของต่างๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะจัดวางสิ่งของหรือว่าจัดระเบียบสิ่งของต่างๆได้อย่างลงตัวหรือเขาเรียกว่าเออเป็นคนที่แบบสร้างภาพเก่งนะคะอุ้ยคนเหล่านี้ก็คือแบบว่า น่าจะเป็นสายศิลปะอะไรอย่างนี้นะคะก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับอัจฉริยภาพทั้ง เก้า แบบหรือว่า เก้า ด้านนะคะ หวังว่าเพื่อนของเราเนี่ยคงจะ ค้นพบอัจฉริยภาพแฝงที่อยู่ในตัวตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเข้ามาฟังแล้วมีอัจฉริยภาพแฝงเป็นรูปแบบไหนประเภทไหนก็พิมพ์กันเข้ามาได้นะคะ จะได้รู้ว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยเป็นอัจฉริยะด้านไหนบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ Ning Storytelling ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา แล้วก็มีความสุขมากๆ ค้นเจออัจฉริยภาพของตัวเองและนำมาแปลงเป็นโอกาส แล้วก็เป็นธุรกิจนะคะ ให้ได้เร็วๆเนาะ จะได้แบบร่ำรวยมีเงินทองกันทุกคน แล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านการเงินการงานชีวิตความรักความสัมพันธ์ความสุข และเวลานะคะ และการใช้ชีวิตทุกๆด้านมีอิสรภาพในทุกๆด้านนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปมาเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ